เอาให้ฟัง
ครับ
เขาก็ยื่นใบของอาจารย์นะใบใบที่ว่าผ่านเคราะห์กรรมเขาบอกว่า เขามาให้หลายคนวันนี้ แล้วก็แวะมาให้อาจารย์ก่อน แล้วก็จะไปให้คนอื่น
อืม
เป็นใบที่ว่าผ่านเคราะห์กรรม แล้วก็ ใบที่ว่าเหมือนกับว่าได้พิสูจน์ อะไรของเขาไม่รู้ได้ผ่านมีลายเซ็น รับรองให้ แล้วก็ไปเจอด่านที่ไหน ก็สามารถใช้แทนใบขับขี่เขาว่าอย่างนี้
อืมอืม
ไปเจอที่ไหนก็ใช้แทนใบขับขี่ได้ อ่า ใบนี้เป็นใบเปิดทาง ใครที่ได้ใบนี้แล้วจะโชคดีทุกคน
อืม
บางคนเอาเขาบอกว่าเอาเลขท้ายใบเนี่ยไปลุ้น
อืม
ฉลากกินแบ่งรัฐบาลก็มีโชค ถูกรางวัลที่หนึ่งก็มีแต่ว่าอย่างนี้
ครับ
ในในตอนที่อาจารย์ดูก็ ก็เป็นตัวเลข แต่ว่าที่ชัดที่สุดเลยก็คือว่าอาจารย์เนี่ยได้นั่งรถ เกี่ยวกับรถอาจารย์ แต่แปลกเหมือนกันว่าถ้าฝันตอนไหนคือมางวดนั้นเลย งวดที่อาจารย์ฝันได้นั่งรถเนี่ย ในงวดนั้น ก็ออกตรงๆเลยนะ
อืม
ออกตรงๆเลย
อืม ครับ
ก็ออกตรงๆ ถ้าไม่ถ้าไม่ออกก็ไม่เคยฝัน
อืม
ถ้ามันจะสลับกันก็อยู่ในรถนี่แหละ คือ แต่ตัวเลขในรถเนี่ยเป็นตัวเลขที่ที่อาจารย์ ชัดเจนที่สุด
ครับ
แล้วก็มั่นใจ ว่าเก้าอาจจะยังอยู่ก็ได้
อืม
ไม่อยู่บนก็อยู่ล่าง
อ้าว
นี่คือเลขเก้าแต่ว่าอาจารย์ มีความรู้สึกว่า เลขที่อาจารย์เคยปล่อยไปเม็ดเดียวงวดนั้นน่ะจำได้ไหมที่ห้าเก้าใช่ไหมคนถูกกันเยอะตัวเดียว
อืม หน้าอาจารย์ป้อม
ในหน้าอาจารย์ป้อม แล้วก็ วันนี้อาจารย์ป้อมก็ได้เดินทางมา
ครับ
โดยที่ไม่ได้นัดหมาย
อืม
โดยที่ไม่ได้บอก ก็ได้ มาหาอาจารย์ อาจารย์รู้สึกว่า หรือตัวเลขนั้นจะกลับมาออกในงวดนี้
ครับ
อาจจะไปออกบนก็ได้ เนาะคนสุรินทร์
ครับ
อาจจะไปออกบนแล้วเป็นตัวเลขที่อยู่ในรถด้วย
วันนี้อาจารย์ป้อมหวนมาอีกครั้งหนึ่ง
อ่าหวนมาหาอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง
อาจารย์เอาตัวนี้ลองข้างหลัง อย่างนี้เนาะ ดีไหมเนาะ
น่าจะโอเค
เอากระดาน
วันนี้อาจารย์ป้อมมาก็โซโซมาหาอาจารย์
ลองให้ อืม
อ่า ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง
ครับเหมือนไปทำอะไรมาสักอย่างหนึ่ง
เหมือนไปทำอะไรมาหรือเปล่า ไปวิ่งมาราธอนมาหรือเปล่า
<laughs>
ไม่มีแรงวันนี้มาหาอาจารย์ อ่า
อาจารย์มีตัวเลขแล้วเหรองวดนี้ในใจแล้ว
มีแล้ว
โอ้โอ้ย
ก็ได้เกริ่นไปแล้ว อาจารย์ได้เกริ่นเกริ่นบอกลูกศิษย์ที่ที่ใกล้ชิดไปบอกว่า มันยังมีเก้า
อืม
เก้ายังอยู่
เก้ายังอยู่
เด่นที่เก้าเลยงวดนี้
งวดที่ ถูก เก้ายังไม่ไปไหน อาจารย์ก็เลยบอก บอกว่า เก้ายังมีนะ
อืม
อาจารย์คิดว่าดีไม่ดีมันขยับแต้มหนึ่ง
อืม
เก้าสาม
จะขยับไปเป็นเก้าสาม
ถูก อาจารย์ก็เลยบอกว่า บอกว่าตัวเลขที่เห็นน่ะ ก็คือเหมือนกับว่ามันมีเก้าอยู่แล้วกัน
ครับ
แต่ของอาจารย์เนี่ยไม่พลาดนะ
อืม
ถ้าไม่ใช่ก็ใกล้เคียง ถ้ามันออกก็คือออกตรงๆ
ครับ
ถ้ามันเหมือนงวดที่แล้วอาจารย์ให้เก้าหนึ่งใช่ไหมมันออกเก้าสอง
อืม ครับ
แต่ยังไงก็มันจะต้องยืนตัวเลขที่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 จะออกอยู่แล้ว เหมือนที่อาจารย์เคยฝันว่าหวยออกสี่สองมันออกแปดสี่สาม
อืม
เคยฝันเก้าสามออกแปดเก้าสี่มันขึ้นแต้มลงแต้ม
ครับ
ขึ้นแต้มลงแต้มอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แล้วอาจารย์ก็มีความรู้สึก ความรู้สึกว่าเขามาให้โชคอาจารย์อย่างแน่นอน
อืม
แต่งวดที่ออกสามศูนย์เก้านะอาจารย์ได้ตรงๆเลยสามศูนย์เก้า
ครับ
อันนั้นสี่ตัวตรงเลยสามศูนย์เก้าที่อาจารย์บอกคุณนายที่อยู่ทางชลบุรี หนึ่งสามศูนย์เก้า
อืม
ทีนี้ก็มาฝันชัดเจนอีกครั้งในรอบนี้ อาจารย์ก็เลยว่าถือว่าเป็น เป็นฝันที่
อืม
ที่ดีเนาะคุณสุรินทร์แล้วก็วันนี้ก็ได้มาติดตามในตัวเลขของอาจารย์
ครับ
อาจารย์เชื่อมั่นว่า หลายคนถ้าเห็นตัวเลขก็ถ้าชอบก็ ก็ลองดูเนาะ
ครับ
อาจารย์ก็ไม่ได้รับประกันว่าจะมาหรือไม่มา
ครับ
ก็เป็นแค่เพียงแนวทางที่อาจารย์บอกในเล่าของความฝัน
ครับ
อาจารย์ก็มีนิมิตดีๆที่มาเล่าสู่กันฟัง
ครับ
แต่ที่ชัดที่สุดก็คือได้นั่งนี่แหละของเลขรถนี่แหละ อืม
อาจารย์ฝันเห็นรถบ่คะ
ฝันเห็นรถ ฝันมาย่ำใดมาตลอด
อืม
แต่อาจารย์ว่าเลขมัน
เดี๋ยวอาจารย์จะ
อาจารย์ว่าถ้ามันออกออกหน้าบ่อาจารย์มา
กรองแล้วก็เขียนใส่หลังให้ขึ้นไป
หรือมันจะออกเลขเจ็ดห้าศูนย์
เอาสนามออกมา
ค่ะทะเบียนรถอาจารย์ก็เจ็ดห้าศูนย์เก้า
แม่น
ครับ
ค่ะเจ็ดห้าศูนย์เก้า
เพราะว่ามันอาจารย์เคยฝันแล้วมันออกสามศูนย์เก้าแล้วที่นี่มารอบเนี้ย มันฝันว่าได้ลุยไปป่าบัดทีนี้ในป่าน่ะโอ้ยทางคดเคี้ยว
อืม
เถาวัลย์เต็มไปหมด แล้วฝันว่าออกจากป่าน่ะเห็ดเต็มรถ
อืม ค่ะ
อืม
ฝันได้ไปเก็บเห็ดพร้อม
แม่น
ขับรถคันนี้ไปป่าเก็บเห็ด
แม่น
อืม
ชัดเจน เอ่อ มันเป็นฝันที่ชัดเหมือนจริงมาก
อืม
เหมือนจริงทุกอย่าง ก็เลยยังจำได้ก็ที่ว่าขากลับน่ะว่ามีเงินติดตัวอยู่พันสี่
อืม
อืม
ว่าฮ้วยกูสิฮอดเรือนบ่น้อนี่น้อคือเหลืออยู่พันสี่ระยะทางห้าร้อยกว่ากิโลว่าซั้นในฝันนั่นว่า
อืม
ค่ะ
เติมน้ำมันก็เลยโทรหาไผถามไผบ่รู้ว่า ตอนกลับบ้านโตเติมน้ำมันไปจักบาทฮอดเรือนว่าซั้นเรามีอยู่พันสี่สิฮอดเรือนบ่ว่าซั้น
อืม
อืม
ก็เลยฝันนี่เป็นฝันที่ชัดเจน ว่าได้นั่งรถ ตอนนั้นที่อาจารย์ฝันมาออกทุกรอบ
ค่ะ
ดีไม่ดีหวยออกศูนย์เก้า
อืม
ออกศูนย์เก้าอีกอะไรเลยคนสุรินทร์
ศูนย์เก้า
ตัวเดียวเลย
เลขรถดิ
เลขรถน่ะ
เอา
เลขรถเจ็ดห้าศูนย์เก้า
อ่าก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะได้เขียนให้เลยเนาะ
ครับ
อ่ะเขียน
คนสุรินทร์
เขียน
เลยครับ
ก็
ครับ
หิวข้าวหิวน้ำแล้ว
หิวเข่า
มามา
มา เขียนใส่หลัง
หันหลัง
หันหลัง
หันหลังไปทางนู้นก็ได้ หันหลังไป นี่ก็เอาแผ่นนี้แผ่น
เอาเลยเอาใช่ก่อนเพราะว่าเคยมาหาอาจารย์อาจารย์เคยเขียนเลข
อืม
เคยเขียนเลขใส่อาจารย์ป้อมทีไรออกทุกที ตอนนั้นเขียนใส่หน้า ก็ออก
แมน
หายังก็หาเก้า
ครบรอบปีแล้ว
ครบรอบครบรอบปี
อืม
ครบรอบ
ครับ
อันนี้จะเขียนลองนี่
แล้วก็ แล้วก็อาจารย์ขอบอกว่า อาจารย์ป้อมเนี่ยวันนี้พอดีมาไม่ได้อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าเขามานะ
อืม
ทีนี้พอดีมาหาอาจารย์
ครับ
ก็เหมือนกับว่าหรือด้วยความแล้วอาจารย์ก็ฝันเกี่ยวกับรถ หรือว่างวดนี้หวยจะออกห้าเก้า
ไม่แน่
อืม
แต่อาจจะออกบนก็ได้ อาจจะออกห้าเก้าก็ได้
ครับ
อาจารย์ฝันเกี่ยวแล้วก็ฝันเกี่ยวกับตัวเลขเก้า
อืม
อาจารย์ที่อาจารย์เลงไว้ที่เลงไว้เลยงวดนี้นะ มีอยู่สองหางที่อาจารย์ชอบ
อืม
สองตัวเม็ดเดียวเลยนะ
ที่อาจารย์ชอบนะ อาจารย์เลงไว้เลย ก็คือ
ครับ
ให้ขยับ ขยับตัวเลขนิดหนึ่ง
ให้ขยับตัวเลขนิดนึง
ให้ขยับตัวเลขก็คือ
ครับ
ที่อาจารย์ชอบสามตัวงวดนี้ก็คือสี่ศูนย์เก้า
อืม ครับ
สี่ศูนย์เก้าแล้วก็ห้าเก้า
อืม
แล้วก็มีเลขอ่าเจ็ดเก้า
ครับ
ก็จะมีแค่นี้
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะเขียนให้เนาะ
อ่ะ จะเขียนใส่กลองข้างหลังใส่เขียนเลย
อ่า
โอ้เดี๋ยวมาดูชัดๆเลยทีนี้ มาฝั่งนี้นะครับสี่
ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ดนี่
อ่าอาจารย์ อืม ลองใส่อาจารย์ป้อม แต่ก่อนเขียนใส่หน้า บัดทีนี้มาเขียนใส่ โอ้ มาเขียนใส่หลังอาจารย์ป้อมอ๋อ นี่
เราลงหนะไม่ได้นะครับวันนี้เราต้องลงหลัง
ลงหลังเลย
คนมมวล
บอสบาย อาจารย์ป้อมบอสบายมือนี้อ๋อ
โซ่มาก
อ่า
รู้สึกว่าจะโซ่มาก
ซูมซูมซูม
เลขที่อาจารย์ชอบ ก็จะมีอยู่สองหาง
ครับ
ที่อาจารย์ชอบมากนะก็มีเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนดู
ครับ
ก็มีตัวนี้
สี่ ศูนย์ เก้า
สามตัวสองหาง
สี่ เก้า เจ็ด อ่า สี่ศูนย์เก้าสี่เก้าเจ็ด
ก็มีศูนย์เก้า
อืม
แล้วก็เก้าเจ็ด แล้วก็
อาจารย์ป้อมครบมาครบรอบในรอบ ปี อาจารย์
สี่ศูนย์เก้า สี่เก้าเจ็ด ศูนย์เก้าเก้าเจ็ด
เม็ดเดียว เม็ดเดียวนะ
ครับ
ห้าเก้า
หาเก้าโต๊ะเก่าเลยครบรอบปี